อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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  อุ้ย ตกใจ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุนเฟนเจ็ดเก้าหกห้ากันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเรามาอยู่กันในเกม Eye ภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเรามาอยู่ใน V5 .10 ของเกม Eye นะครับผมโอ้โห ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมอยู่คนเดียวนะฮะไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นอัปเดตใหม่เนาะก็จะมีผี The Shadow Mountain แล้วก็กรูเข้ามาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่นสามตัวนี้ให้ดูแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมจะต้องการเล่นกระสือก่อนเลยนะครับผมซึ่งเราจะมาเล่นในด่านที่มีชื่อว่า อ่าด่านคฤหาสน์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็ว่าไม่น่าเชิงคฤหาสน์หรอกนะผมว่ามันเป็นด่านปราสาทซะมากกว่าเนาะเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันชื่อด่านว่าอะไรโอเคงั้นก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเหมือนว่ามันจะอยู่ในป่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับ ไปลุยกันเลยโอ้ รู้สึกเหมือนว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนทางออกด้วยนะครับผม ก็คือมันจะมีทางออกนะโอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอ้ มีฝนตกด้วยนะฮะเก็บยี่สิบเลยเหรอใจเย็นก่อนผมเล่นเป็น easy กันด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความเก็บง่ายด้วยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็ลุยเลย อู้ทางออกเปลี่ยนใหม่นะฮะ อันนี้มี มีน้ำเปิงด้วย นะครับผมโอเคซึ่งเราก็วิ่งเข้ามาในนี้เลยนะฮะแล้วเราก็ เก็บ ice นะฮะผมโอเค เราต้อง มาตรงนี้ โอเค เฮ้ยนะผีผีมานะฮะผมได้ลองเล่นไปดูหลายรอบแล้วนะฮะผม ปรากฏว่าเราต้องวิ่งเข้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งออกมาทางนี้เลยเออนี่เฮ้ยมีเลื่อยโอเคเก็บเลื่อยก่อนเก็บเลื่อยก่อนครับตอนนี้ เหมือนเรามาอยู่ในที่ใดสักที่หนึ่งเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอเค โอ้มีเสียงฟ้าร้องด้วยเหรอครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็ วิ่งเก็บอะไรนะวิ่งเก็บถุงไปเรื่อยๆเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะฮะอ่าเจออีกแล้วซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมจะสามารถทำได้หรือ จะสามารถออกจากที่นี่ได้หรือเปล่า เออเก็บถุงกันนะฮะ เก็บถุงเก็บไอแกพูดว่าไอนะฮะถ้ามันเถอะนะฮะ เราไม่เอาเพลงมาล้อเลียนนะฮะผม ไม่เอาเพลงมาล้อเลียนใช้ได้เลยนะฮะอ่า เราก็ดูก่อนนะฮะว่าตรงนี้มีถุงอีกไหมถ้ามีอีกแล้วผีไม่ได้อยู่ใกล้ผีก็ รีบๆเก็บนะฮะเดี๋ยวผีมาตรงนี้ตรงนี้มีทางโอ้โห ทางอย่างสวยอะทุกคนคือเป็นเส้นทางเลยนะฮะตรงนี้อ่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำการอ่าเขาเรียกว่าพามาดู jump scare เนาะทุกตัวเลยคอนนะฮะในด่านใหม่ภาคนี้เนาะโอเค เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะเอาอันไหนดี แง่อันนี้นะผมถุงที่หกแล้วนะครับผมเก็บไอเก็บไอไอเลยซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นผีเลยนะครับตอนนี้คือไปนะครับว่าผีมันเคลื่อนตัวช้า เฮ้ยเหมือนเขาเหมือนผีกำลังลงบันไดมาสักบันไดหนึ่งนะฮะตอนนี้ โอเค แล้วก็มาทางนี้เลย เออ นี่นี่นี่ครับหนึ่งสองสามไปอ๋อโอเค เฮ้ยห้องนี้ โอเค มีเลื่อยอยู่นี่เข้ามาได้แล้วนะฮะทุกคน เป็นทางใหม่เนาะโอเคเราก็มาเก็บถุงเลย โอเค ถุงที่แปดถุงที่เก้านะฮะตอนนี้สิบแล้วอายเก็บมา เหลืออีกสองถุงโอ้ตรงนี้ออกไม่ได้ ต้องวิ่งเข้าไปข้างในปราสาทอีกเหรอเนี่ย โอเค งั้นเราก็วิ่งเข้าไปในปราสาทเลยนะครับทุกคน เราก็วิ่งเข้าไปเลย โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า แล้วต่อมานะครับผมเราก็ต้องมาทำการเข้าวิ่งเข้ามาในนี้ชึบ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 วิ่งขึ้นไปข้างบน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยตกใจอุ้ยอัปเดตใหม่มีอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคนใจหายหมดเลย เหมือนเป็นพลังสะกดกระสือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววิ่งออกก่อนโอเค เราต้องวิ่งมาสักทางใดสักทางหนึ่งก่อนเนาะเมื่อกี้ผีมันขึ้นแจ้งเตือนมาตรงนี้งั้นเราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้งั้นเราก็ต้องวิ่งมาตึ๊ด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 นะฮะคือผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยผมเหมือนเก็บอะไรบางอย่างได้ละคะแล้วก็วิ่งไปที่ใดสักที่หนึ่งนะฮะในเกม Eye ภาคนี้เนาะโอเค แล้วก็วิ่งวิ่งเก็บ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 วิ่งวิ่งเก็บเก็บเก็บถุงนะฮะนี่คือเราเก็บได้แล้วเนาะโอเคแล้วก็มาเก็บตรงนี้นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 สิบเอ็ดสิบเอ็ดกันเก็บโอเคข้างบนน่ายังพอวิ่งได้อยู่ยังยังพอคุยกันได้โอเคนี่เรียบร้อยวิ่งออกกันเร็วนี่คือผมต้องรีบวิ่งออกแล้วนะครับตอนนี้ขออย่าเพิ่งเจอผีเลยอย่าเพิ่งเจอผีอย่าเพิ่งเจอผีวิ่ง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 นี่ไงทางออกผ่านเรียบร้อยได้มาอีกแล้วนะครับผมอ่าเรียบร้อยได้แล้วโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ